ไปเที่ยวบ่อยไหมน้ำตก
ได้ไปครับ
ไม่เคยไป
น้ำตัวอะไรครับ
น้ำตกเนี่ย
ที่นี่ครับเคยไปครับ
ไปบ่อยไหม
ก็ไม่ค่อยบ่อยครับ
แล้วมันจะมีน้ำไหมเนี่ยตอนนี้มัน
ก็เมื่อตอนนั้นได้ไปสำรวจแล้วมีน้ำอยู่ครับ
ธันวาคม
ไม่ไปไม่รู้ครับ
ไม่ไปไม่รู้
ต้องลองดูครับ
ต้องลองดู เดี๋ยวเอามือแตะแตะโอ๊ยหนาว
ร้อนมากเลย
<laughs> ร้อนมากเลย
ถ้าพี่ไปถึงนี่พี่จะทำอะไรครับ
ก็เอาขาแตะแตะถ้ามันน้ำมันเยอะก็ลงไปแช่เลยแล้วก็โอ๊ยหนาว
มาที่นี่ผมร้องไห้
ร้องไห้เลยนะ เรามาที่น้ำตกแม่สวรรค์น้อยนะครับ เป็นน้ำตกในชุมชน มาถึงปุ๊บก็จะเป็นชั้น 7 เลยครับ ก็จะค่อยๆเดินลงไป น้องๆบอกว่าให้เราไปที่ชั้น 4 จุดนั้นน้ำจะเยอะพอสมควรก็จะลงเล่นได้ด้วย ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ต้องไปดูกัน ถึงหรือยัง น้ำตกชั้นไหน อันนี้คือชั้นที่เท่าไหร่ ชั้นที่ 6 เลยเหรอเอามี 7 ชั้นไม่ใช่เหรอ อ๋อ อันนี้ชั้น 7 อันนี้ชั้นแรกชั้น 7 มาถึงปุ๊บจะเป็นน้ำตกชั้นแรกเลยชั้น 7
คนได้เยอะกว่าพี่อยู่แล้ว
น้องพลังเยอะกว่าพี่ เด็กๆรอด้วย
มาเนี่ย
รอพี่ด้วย ชั้น 6 ชั้น 6 อ๋อ แสดงเมื่อกี้ชั้น 5 ถูกแล้ว เอ้ย ชั้น 7 อันนี้ชั้น 6 ในชั้น 6 ชั้น 6 มีคนด้วย ก็คือพวกเรา
ใช่
<laughs> แดงใส่เสื้อสีเหลือง นาเนียใส่เสื้อสีแดง จะจำได้ไหมเนี่ย น้องวิ่งขึ้นวิ่งลง รอด้วย รอด้วย <laughs> อะไรอะครับ
เวลา
มะขบ
แต่ก่อนนั้น
ใบนี้เหรอฮะ
แต่ก่อนนั้นมันเป็นคนเข้า มันมีโรงพยาบาล
ครับ
เป็นเมื่อเป็นไข้
กินเปลือกได้ไหมครับ
ได้ครับ
กินเป็นไข้แล้วจะหาย อ๋อ แก้ไข้ได้ อ๋อครับ กองขม มะขบเหรอเขาเรียกมะขบ โอ้โคตรขมเลยอะ แก้ไข้ครับเขาบอก ไม่ไหว ไม่เป็นไข้กินได้ไหม กินไปแล้วด้วย แก้ไข้ได้ถ้าเกิดว่าใครเป็นไข้
มาจากผม
มันขม ขมยัง
นะครับ
ทำไมหน้าน้องนิ่งๆมากเลยไม่ขมเลย
ผมนิดหน่อยครับ
ไม่ขมเลยเหรอ
ละหวาน
มะละหวานเอาไปผัด
ใช่
อ๋อ
มะเขือเครือเลยเนี่ยมันละหวานนี่นี่ต้นมินี่เลย
อยู่ในป่านี่เลยอ่ะ
นี่มะเขือ
เห็นไกลๆด้านนู้นแล้วครับน้ำตกน่าจะเป็นชั้นนี้แหละชั้น4ที่น้องบอกว่าเล่นได้ประมาณอกน้อง โอ้น้ำตกใหญ่ ถึงแล้ววันนี้ชั้น4ที่น้องบอกใช่ไหมครับ เขาบอกว่าชั้น4เล่นอ้าวคุณครูไม่เคยมา
ผมแม่มา10 กว่าปีที่แล้ว
โอ้นานแล้ว ตอนตัวเท่าน้องนะฮะ เล่นได้เหรอ ไม่หนาวเหรอ เอาชวนพี่ๆเขาลงน้ำหน่อยเร็ว โอ้โห พี่ๆลงน้ำตามน้องหน่อยเร็ว
ก็ดีนะครับอากาศที่สบู่
นี่คือถูสบู่เลยเหรอสะอาดเลย <laughs> มีใครสนใจยืมสบู่น้องได้นะครับ ลมก็แรงละอองก็เยอะน้ำเยอะเหมือนกันนะครับ มีคนเริ่มลงไปยอมเปียกนิดนึงแล้วฮะ น้องตาวครับน้องตาวยอมเปียก ไม่ลงหน่อยเหรอครับ <laughs> เอามือแตะน้ำก่อนว่าเผื่อชอบนะครับ โอ้พี่คนนู้นไปนู่นแล้ว เลยมาเลยเอามาอีกมาอีกมาอีก <laughs> ไม่โดนไม่โดนโอ้ไม่โดน <laughs> น้ำเยอะนะ
ถ้าน้ำเยอะเยอะขึ้นนี่น้ำฤดูฝนค่ะ มันจะออกมา
โอ้ แต่อากาศหนาวก็เลยไม่มีนักท่องเที่ยวต้องฤดูร้อนเหรอครับ
ใช่ฤดูร้อนค่ะเพราะอากาศร้อนค่ะ
เดินทุลักทุเลมากเลยฮะ น้ำมันไหลแล้วมันหนาว
ระวังลื่นค่ะ
ลื่นเหรอครับ ค่อยๆเดิน แต่หนาวครับหนาว
เนื้ออะไรล่ะดูมันลงไป ชิ้นติดชิ้นเลยล่ะ
มันหนาว น้องหนาว มีใครเอาอะไรให้น้องเอามีหมวกมีอะไรให้น้องหน่อยไหมเผื่อช่วยอุ่นขึ้นหน่อยนึง น้องหนาว ผมก็อยากลงมั่งเอาให้เป็นพิธีว่ามาถึงแล้ว มันยืนถึงใช่ปะหน่อยนึงแต่ว่าน้องบอกไม่ลึกไม่ลึกใช่ไหมไม่ลึกนะ
ดูมันน่ากลัวนะ
ไม่หนาวมาก
กลัวเมื่อกี้ขาสั่น
หนาวแล้ว หนาวแล้ว เย็นหนาวแล้ว
เก่งมากลงไปได้
ถึงเวลากลับกันเถอะก่อนที่ฟ้าจะมืดนะครับ ขาลงขาเดินง่ายขาขึ้นง่ายกว่านะ